คุณผู้ชมครับ นี่คือช่วงเวลา สิบสี่ นาฬิกาที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ เมื่อขุนพล เอส ซี จี Muangthong United ของเราได้ลงทำการฝึกซ้อมที่สนามฝึกซ้อมใกล้ๆสนามไซตามะสเตเดียมที่ทางอุระวะเรดไดมอนด์จัดไว้ให้นะครับ คุณผู้ชมครับถึงแม้ว่าอุณหภูมิที่โชว์ในแอปพลิเคชัน iPhone ต่างๆ จะบอกว่า สิบห้าถึงสิบหก องศาในวันนี้ก็ตามทีนะฮะ แต่เมื่อลงมาซ้อมจริงๆ โอ้โห เล่นเอาหนาวสั่นเข้ากระดูกเลยละครับ คุณผู้ชม เพราะว่าสภาพอากาศยังพอทนนะฮะ แต่ที่นี่ดันมีลมพัดแรงอีกต่างหาก และที่สำคัญมีฝนตกปล่อยๆอีก เล่นเอานักเตะขุนพลกิเลนผยองของเราปรับตัวแทบจะไม่ทันเลยละครับ แต่เมื่อมาถึงนะครับ ยอกกาสลาวีซ่าโยคาโนวิชก็อยากให้ทุกคนได้ปรับกับสภาพอากาศนะฮะ ให้ทุกคนถอดชุดหนาวกันออก แล้วก็เหลือเพียงแค่เสื้อซ้อมแขนยาวสีแดงตัวเดียวอย่างที่คุณผู้ชมเห็น พร้อมกับกางเกงขายาวนะฮะ ลงทำการฝึกซ้อมครับ ซึ่งยอกกาเองก็ต้องการจะให้นักเตะทั้งหมดปรับสภาพอากาศ ปรับความคุ้นเคยกับลมกับอากาศที่จะเจอในการแข่งขันวันอังคารที่จะถึงนี้นะฮะ การฝึกซ้อมก็เริ่มต้นด้วยการวิ่งรอบสนามเบาๆ สองสาม รอบก่อนนะครับ หลังจากนั้นก็แบ่งออกเป็นสองชุดนะครับ เป็นชุดที่กำศึกมากับทีมศรีสะเกษ เอฟ ซี เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาก็แยกฝึกซ้อมกับอาซ่าในอีกหนึ่งรูปแบบนะครับ และอีกกลุ่มนะฮะ ที่ไม่มีเกม การแข่งขัน และก็เพิ่งพ้นโทษแบนอย่างมาริโอยูรอฟสกี้และเพิ่งหายจากการบาดเจ็บอย่างสราวุธมาสุขก็ไปอยู่อีกกลุ่มหนึ่ง ซึ่งดูแลโดยยอกาสลาวิซ่ายคาโนวิชครับ และในการฝึกซ้อม เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมานะครับ ภานุพงษ์วงศาก็แยกซ้อมออกมา หลังจากที่มีการบาดเจ็บรบกวนตึงๆจากเกมศรีสะเกษ เอฟ ซี นะฮะ ซึ่งก็ไม่ได้หนักหนาอะไรมากมายนะครับ เพียงแต่ว่าทางสตาฟโค้ชแล้วก็แพทย์ประจำสโมสรต้องการให้ใหม่ไม่เจ็บหนักไปกว่าที่เป็นอยู่นะฮะ
ก็วันนี้นะครับก็เป็นการซ้อมมื้อแรกนะครับซ้อมมื้อแรกตั้งแต่มาถึงก็ นักเตะทุกคนก็ตอนนี้ก็คงจะต้องปรับสภาพนิดหน่อยเพราะอากาศค่อนข้างจะหนาวนะครับแต่สภาพทุกคนก็สมบูรณ์นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือมีเช็คอาการใหม่พานุพงศ์คนเดียวว่าจะสมบูรณ์พร้อมที่จะลงเล่นไหมแต่ณณตอนนี้ก็ยังพอลงซ้อมได้นะครับส่วนที่เหลือที่เหลือตอนนี้ก็คือทุกคนก็สมบูรณ์ดีทุกคนพร้อมนะครับที่จะมีที่จะเริ่มแข่งขันในในวันที่สิบสองนี้ที่จะถึงนี้
ครับ ถ้าเกิดวันแข่งสภาพอากาศเป็นแบบนี้ถือว่าลำบากใช่ไหม
ลำบากไหมผมคิดว่าสองวันน่าจะปรับตัวได้เพราะว่าวันนี้เป็นวันที่ ค่อนข้างที่จะมีลมแล้วก็มีมีมีฝน ปล่อยๆมาหน่อยนะครับแต่คิดว่า คิดว่า น่าที่จะมีปัญหาบ้างแต่ว่าไม่มากเท่าไหร่นะครับก็โดยสภาพอากาศก็คือผมว่าสภาพอากาศที่ดีที่ที่ว่านักเตะเราวิ่งไม่ค่อยหมด
หวังแค่ไหนครับกับการมาเยือนทีมอุระวะครับอาจารย์
หวังว่าจะมีแต้มกลับไป
ครับ
หวังว่าจะมีแต้มกลับออกไปจากที่นี่นะครับผมเพราะถ้า ในรอบแบ่งกลุ่มนี้ถ้าถ้านัดเยือนสำคัญมากกับการที่จะมีแต้มออกไปนะครับก็ถามว่าศักยภาพเนี่ยโดยจากที่ดูมาเนี่ย เขาก็สูงมากเพราะนั้น เราเชื่อว่าในแนวรับของเราแล้วก็ผู้เล่นของเราที่ กระเฮี้ยนกระหือรือรวมถึงมาริโอเนี่ยกลับมาได้แล้วในแมตช์นี้คิดว่าน่าจะช่วยทีมได้ได้มากมากสำหรับในนี้ที่เราหวังว่าจะมีแต้มกลับไป
นี้คุณหมอต้องเดินทางมาด้วยเป็นไงบ้างครับสภาพอากาศเท่าที่เห็นถือว่าโหดพอสมควรเลย
ก็ อากาศเย็นครับ ก็เช็คดูประมาณสักสิบต้นๆนะครับ แต่ว่าเรื่องเรื่องหนาวไม่ไม่ไม่ค่อยเป็นปัญหาเท่าไหร่ แต่ปัญหาเรื่องลม
ครับ
นะครับ คราวนี้ก็ความแตกต่างในการเตรียมพร้อมนักกีฬาก็คือว่าคงจะต้องมีการ warm up แล้วก็มีการป้องกันในเรื่องของกล้ามเนื้อที่ขาดความยืดหยุ่นในอากาศเย็นอันนี้นะครับเป็นเป็นเป็นสำคัญ อันนี้อันนี้ต้องเน้นเป็นพิเศษ
ครับ เดี๋ยวต้องดูแลอะไรนักเตะเพิ่มเติมไหมครับ เพราะวันนี้เขาลงซ้อมแบบแค่เสื้อแขนยาวตัวเดียว
ใช่ครับคงต้องมีระบบการการเก็บความร้อนไว้ในในร่างกายเดี๋ยวเรามีการเตรียมพร้อมนะครับ แล้วก็มีการให้พลังงานแคลอรี่ที่เพิ่มมากกว่าปกติประมาณสัก สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับในเกมนะครับ แล้วก็แล้วก็ให้ให้ให้เขา พยายามยืด stretching ให้ให้ให้ดีนะครับ
ครับ
อันนี้เป็นหลัก
อาการของภาณุพงศ์เป็นยังไงบ้างครับ
ก็ต้นขาที่กระตุกนะครับ ก็
ครับ
ด้านซ้ายก็มีอาการอยู่ เวลากดก็ยังเจ็บอยู่นะครับ วันนี้ก็เลยยังยังให้แยกซ้อมอยู่นะครับ ก็หวังว่าอีกสักเรามีเรายังมีเวลาอีกสองวัน ซึ่งตอนนี้ทีมทางทีมนักกายภาพกับกับกับทีมงานก็กำลังกำลังดูแลอยู่นะฮะ
ครับ ก็น่าจะถึงวันแข่งน่าจะลงเล่นได้
ครับครับแล้วก็เราก็มั่นใจนะฮะแล้วก็พยายามเต็มที่มีอุปกรณ์นำมาด้วยเยอะฮะยังเปิดโรงพยาบาลได้เลย
ซึ่งจากสภาพอากาศที่หนาวเหน็บเนี่ยเห็นแล้วสงสารนักเตะจริงๆเลยนะฮะ เพราะว่าลมก็แรง ฝนก็ตกปรอยๆ อากาศก็เย็นอีกด้วยล่ะครับแหมแต่การมาเยือนทีมอุระวะเรดไดมอนด์ครั้งนี้นะครับ เราก็มาเพื่อที่จะคว้าหนึ่งคะแนนกลับไปบ้านเราให้ได้ ถึงแม้ว่าจะเป็นงานยากนะครับ แต่ถ้าทุกคนตั้งใจก็ไม่มีอะไรที่เราจะทำไม่ได้ ที่สำคัญช่วงนี้ความสัมพันธ์ภายในทีมแล้วก็ทีมเวิร์คของทีมเริ่มดีขึ้นกว่าเดิมเยอะมากเลยล่ะครับ
โอ้ มันหนาวก็ไม่หนาวอะไรครับ แต่แบบมันมันมันมีลมแล้วก็เหมือนมีฝนปล่อยๆด้วย มันก็เลยทำให้แบบมันเย็นครับ
พอไหวไหม
ตอนนี้มันอันนี้มันข้างนอกไงแต่ถ้าไม่รู้ไม่รู้ว่าข้างในมันจะมันจะนั่นหรือเปล่าข้างในเพราะมันเป็นโดมมันน่าจะไม่ไม่หนาวเท่าข้างนอกครับ น่าจะไหวอยู่ครับ
ครับมาแค่นี้ตั้งมาวันคราวนี้ตั้งความหวังแค่ไหนกันครับในทีม
ไหวอยู่แล้ว คือเราเล่นคือเราอยากมีแต้มกลับไปอยู่แล้ว จะสามจะหนึ่งเลยอย่างเงี้ยคือถ้าไม่ได้จริง ๆ เลยก็แบบว่าทำให้เต็มที่อะแล้วแบบผลมันจะเป็นยังไง เดี๋ยวมันก็มันตามมาเองครับ
ไม่กลัวนะ
ไม่กลัวไม่กลัว
เบียดได้
เบียดได้สบาย
แต่ตอนนี้คือปัญหาคืออากาศ
อากาศอย่างเดียวครับ
พยายามปรับตัวนะมีเวลาอยู่
อีกพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งแล้วก็แข่งครับผม ไหวอยู่ครับไหวอยู่
โอเคครับ
ครับ
ครับ
และในครั้งนี้นะฮะผู้สื่อข่าวของญี่ปุ่นนะครับ ที่มารอสัมภาษณ์เจ้ามุ้ยธีรศิลป์แดงดาก็ได้พูดบอกผ่านทางล่ามมาว่านะฮะตอนนี้ตั๋วจำหน่ายไปแล้วประมาณ สองหมื่น กว่าใบล่วงหน้านะครับ คือแฟนคลับของอุระวะเรดไดมอนด์นั้นให้ความสำคัญฟุตบอลเจลีกมากกว่า เอ ซี แอล นะครับ พวกเขาเชียร์บอลลีก มากกว่าที่จะมาเชียร์บอล เอ เอฟ ซี Champions League ซึ่งทางผู้สื่อข่าวและเจ้าหน้าที่ทีมก็คาดว่าวันอังคารที่ถึงนี้น่าจะมีกองเชียร์ประมาณ สามหมื่น คนได้ครับ แหม ก็ถือว่าไม่เยอะมากก็เป็นเรื่องที่ดีนะฮะ จะได้ไม่ต้องมากดดันเรามาก แล้วดูกองเชียร์เขาก็ค่อนข้างที่จะมองข้าม ทีมจากเมืองทองแล้วก็ทัวร์นาเมนต์นี้พอสมควรนะฮะ ก็เป็นเรื่องที่ดีนะฮะ ยิ่งถ้าเกิดเขาประมาท ก็อาจจะทำให้ เขาพลาดได้นะครับในเกมวันอังคารที่ถึงนี้ถึงแม้ว่ามาตรฐานของทีมญี่ปุ่นจะสูงมากก็ตามทีครับ และนี่นะครับคือภาพบรรยากาศการฝึกซ้อมวันแรกของขุนพล เอส ซี จี Muangthong United ที่ประเทศญี่ปุ่นในการลงทำศึกฟุตบอล เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มนัดที่สองกับอุระวะเรดไดมอนด์นะครับ ซึ่งแฟนคลับของเราสามารถตามติดได้ในช่องทางที่ท่านรับชมอยู่ในขณะนี้เช่นเคยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook ของสโมสร MTUTD.TV แล้วก็ YouTube Official Channel ของทางสโมสรของเราครับ ผมก็จะพยายามอัปเดตคลิปให้ทุกคนได้ทราบข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหว อัปเดตวันต่อวันอย่างที่ทุกคนชมอยู่ในขณะนี้นะฮะ
เอามากครับ ลมเย็น